สวัสดีค่ะเอ๋นะคะ วันนี้เอ๋พามาดูที่ดินนะคะ แล้วก็พร้อมโปรพิเศษด้วยนะคะ ก็คือจัดโปรลดพิเศษเลยนะคะโฉนดนสสี่จก็คือโฉนดคุดแดงพร้อมโอนเลยนะคะ แปลงนี้แล้วมีน้ำมีไฟครบพร้อมแบบนี้เลยนะคะ แปลงนี้วิวอากาศดีวิววิวสวยเหมือนเดิมนะคะ วิวภูเขาแบบนี้เลยนะคะ พร้อมโปรพิเศษนะคะก็คือแปลงนี้นะคะจะอยู่ติดกับถนนดำเส้น สี่ศูนย์สองสอง นะคะ จากราคาเดิมนะคะ จากราคาเดิมเลยนะคะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็ลดโปรพิเศษให้นะคะ ลดลงมาห้า หกหมื่นบาทนะคะ ลดโปรพิเศษเลยก็คือจะเหลืออยู่ที่ สอง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก็คือเรียกว่าท่านไหนที่มองหาที่ดินขนาดเนื้อที่หนึ่งไร่นะคะ ก็คือเราจะมีหนึ่งไร่และก็สองไร่นะคะ มี มีสองขนาดนะคะ